อัปเดตตารางการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับผม อันนี้เป็นตารางใหม่เลยนะครับผม มีช่องถ่ายทอดสดของฟรีฟรีทีวีนะครับ ที่ผมเคยโพสต์ไปเนาะ อันนี้มีช่องเลยนะ เซฟเอาไว้ดูนะครับ ตารางตั้งแต่วันนี้วันอาทิตย์ จนถึงวันพฤหัสนะครับ เลือกดูช่องไหนทีมไหนก็เต็มที่ได้เลยนะ อืม ว่าไปก็คิดถึงเด็กลิเวอร์พูลกับเด็กแมนยูหล่อๆจังเลย อีกเดือนเจอกันนะ เอาไว้ขยี้กัน ช่วงนี้ก็พันธมิตรกันไปก่อน อืม <laughs> ติดตาม TikTok ผมไว้เดี๋ยวผมจะมาเกียน แล้วผมก็จะมาอัปเดตช่องที่จะไว้ดูฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่มีช่องฟรีฟรีทีวีอยู่นะครับผม เอาไป save ดูไว้นะครับ จะได้ดูช่องฟรีฟรีทีวีนะ อืม อยากเกรียนเด็กแมนยูก็เข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นก่อนนะ จูบุตุ